ช่วงเวลาหาตังค์ฮะ ช่วงเวลาหาตังค์เว้ยทุกคน ทวนมะ เขาบอกว่ารับทวนมะเยอะเลย เอาเยอะเลยอันละห้าสิบ เอ็ม อ่ะ โอ้โห ผมแบกได้ทีละสี่อันเหรอ เอาเรื่อง สี่อันก็ สองร้อยใช่ไหม เออ สี่อันก็สองร้อยแล้ว ไป ช่วงหาตังค์ ช่วงหาตังค์ ช่วยไม่ได้ ตัวมันมีของ เดี๋ยวนะ มันตั้งไม่ได้อะ โอ้โห มีการแบบกระซิบมาเลยอ่ะ โคตรปั่น ยังกันรู้ ตั้งเลย โอ้ ไม่เป็นไร อืม ของลกตัวอยู่แล้ว รีบรีบเรารีบ เรื่องขายของเนี่ยเรารีบจัดเลยอะ อย่าถามว่าฉัน เอาตังเอ็มมาที่ไหน มีเติมเลย อ๋อ มีเติมเลย มีเติมเลยเหรอ ได้ได้ มีเติมเลย เติมเลย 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 ของมันหมดที่เว้ย เฮ้ย เดี๋ยวมันต้องวิ่งไปเติม มัน มันต้องวิ่งไปเติมเว้ย เอาเรื่องว่ะ <coughs> หาย อย่าหายสิฮะ คนทำคลิปอยู่ เงียบ ไม่เดิน ไม่เดิน เข้าร้านไม่ได้ หรือยังไง ร้านไม่เห็น ไม่เห็นร้าน หรือว่าปันหรือ ว่าร้านบักวะ หรือว่าร้านบัก หรือว่าบักร้าน หรือร้านบัก หรือว่าบักร้าน หรือว่าร้านบัก โอเค แป๊บนะ เฮ้ย อย่ารีบติดดิ เออ ซื้อสามอันนี้ก่อน ค่อยว่ากัน <laughs> โคตรปั่นเลย <laughs> เอาเรื่อง เงียบไปแล้วอ่ะ ส่องก่อน ส่องตัวฟาร์มของก่อนว่าดอกอะไรบ้าง หัวมันมันก็เยอะไปนะ ไม่เอาดิหัวมันอะ เอาข้ามมาส่งว่ะ รู้สึกว่า รูปรูปมันบอกว่าเอาข้ามมาส่ง หนึ่งไปหนึ่งดึงไปสองดึงไปสามสามโอเคขอบคุณฮะหมดแล้วนะ มีอะไรเดี๋ยวใช้บริการใหม่ฮะ เฮ้ยเอาเรื่อง รับไม้หมอเรามีนะ รับราคาดีด้วยนะครับผม จัดไปสิ เฮ้ยสี่อันเลยเมียอย่างเยอะ เฮ้ยดูดิอันละร้อยกว่าเอ็ม หวานหมูหวานเจี๊ยบอร่อยเหาะละงานนี้ ดูดิครับ อันละร้อยห้าสิบเอ็มเลยนะหนึ่งอันเนี่ย นะครับ สองอันสามร้อยคิดดู มีสี่อันหกร้อยเอ็มเหมาหมดก็จัดไป เออเหมาหมดก็จัดไปผมกล้ารับผมก็กล้าเอามาขายฮะ จัดไปสิรออะไร ของมีอยู่แล้วเฮ้ยเอาวะเอาเรื่องเฮ้ยดึงหมด โอ้หวานเจี๊ยบ ไงเอาไว้รุ่นจานบอยหาตัง เอาเรื่อง เอาเรื่องว่ะ ได้สี่ร้อย โคตรปั่นบอกเลยเดินตลาดเนี่ยได้ตังค์อยู่แล้ว เดี๋ยวนะมีชุดชุดเวลสี่สิบมีทวนมีนู มีทวน ทวนมานนูมะเหรอมิโกะ มาเช็คของกันหน่อยมีหรือเปล่าไม่รู้ เช็คของเช็คของครับเช็คของ เช็คของเช็คของเช็คของอ่ะมันมันเข้า เอ็น พี ซี ตัวไหนวะ นี่อยู่นี่ ทวนมารใช่ไหม นูมะ นูไม่มีวะ สี่สิบ เอ็ม เหรอ เดี๋ยวผมไปหาก่อนว่าขายที่ใคร เมืองอย่าดัง ประมาณ สี่สิบ เอ็ม ปรับมุกด้วยเหมือนกัน ทวนมาน ไหนวะ ตัวไหนวะ หอยหลอดนี่เปล่า ลืมดูชื่อไว้ ไหนวะ <coughs> หาไม่เจออีก กลายเป็นงานหยาบอีกนะ หาไม่เจอเนี่ย เออ หาไม่เจอ เอาอย่างนี้ดีกว่า ดูแหละมันต้องตะโกนขึ้นแถวนี้แหละ ทวนมะเออรับทวนมะไม้หมอเวลร้อยห้าสิบเอ็ม เดี๋ยวไปดูให้ อ๋อเนี่ยตัวนี้จริงๆด้วย เราอะหาไม่เจอว่าใคร เราเลยไม่รู้ว่าใครไง มีแค่ทวนเว้ย โอเคครับ เอาเรื่องว่ะ เสื้อทวนม้าอีกแล้ว ร้อยห้าสิบ เอ็ม ศูนย์เจ็ด ไปดูกัน มีเปล่าวะ ทวนม้าเหรอ ไม่มีเหรอ เฮ้ย มีว่ะ ร้อยห้าสิบ เอ็ม มีตัวเดียว ตัวเดียวก็ได้อยู่ คุ้มกดขาว ร้อยห้าสิบ เอ็ม อืม อืม เอา ไม่เอาเลี้ยวเหรอ เฮ้ยมีตัวเดียว เอาหน่อยเอาหน่อยมีตัวเดียวเอาหน่อย ตัวบูตัวบูมีโอกาสดึง ดึงของอีกคนแน่เลยของเรามีตัวเดียว เขาก็มาตั้งลานกันเรื่อยๆมั้ง หมอมะร้อยยี่สิบ หมอมะร้อยยี่สิบ ไปดูก่อน ชุดทวนเสร็จเสร็จแหละหมอมะร้อยยี่สิบเท่าไหร่ล่ะ มีปะวะ หมอมาไม่มีวะ อืม โอเค เออไม่กดราคากันเกิด ของแท้ของแท้ อืม มีหญิงนะเว้ย เออ ได้ไปสองตัวสามร้อยเอ็มว่ะ เอาเรื่องเสียดายทวนเมื่อกี้ มาไม่ทัน มาไม่ทันเขาทำเสร็จเลยก่อน ได้ทวนยังได้อยู่ เนี่ยดีนะ ไม่ได้ไปฟาร์มเมืองร้อยห้าสิบบ้างไง มัน drop ง่ายหรือเปล่าวะแต่ว่า น่าเอาตัวใหญ่ไปฟาร์มแต่ มันไม่ขึ้นเซียนห้าถ้าขึ้นเซียนห้าเนี่ยของแบบมันเทียบเท่าเลยนะ คือของเซียนห้าเนี่ยเท่ากับของร้อยสามสิบบวก บวกสิบเลย เท่ากับของเซียนห้าบวกสี่อ่ะ กันธรรมดาด้วยนะกันสิบไม่ใช่กันสิบห้า <coughs> โอเค ขอบคุณ ใช้บริการหมดทุกตัว ขอบคุณฮะ ไว้แวะมาใช้บริการใหม่ เดี๋ยวต้องขอเวลาฟาร์มก่อน เออ มันพี่ดรอปง่ายๆนี่หว่า